ฉันชื่อดาวรุ่งไปอยู่กรุงเทพมาสี่ปี จนตอนนี้เพิ่งจะได้กลับมาเยี่ยมบ้านเกิดที่โป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี ฉันคิดถึงเพื่อนๆและบรรยากาศที่นั่นมาก
ฮัลโหล
เฮ้ยดาวรุ่ง ไปชวนดาวรุ่งไปเล่นน้ำลำธารดีกว่า
ไป
และฉันเพิ่งจะมาถึงยังไม่ทันได้เข้าบ้าน เพื่อนๆที่เคยเล่นกันตอนเด็กๆ ก็พาฉันเที่ยวซะเลย
แล้วชอบที่นี่จังเลยอ่ะ อากาศก็ดี แถมยังมีอะไรสนุกสนุกให้ทำอีกเยอะ แต่ยังไม่อยากกลับกรุงเทพเลยอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกดาว พี่เตรียมเสบียงมาเรียบร้อยแล้ว
เครดิตพร้อมตลอดเวลาเลยนะแชมป์
ดาวเราชิมดูสิ พี่ทำสุดฝีมือเลยนะ
อืมใช้ได้เลย แต่อาหารแบบนี้อยู่กรุงเทพเรากินแทบทุกวันเลย เบื่ออะว่าแต่ที่นี่มีอาหารอะไรเด็ดๆบ้าง
อ๋อกระวานไง ของเด็ดๆของที่นี่ต้องกระวานเท่านั้น
ฮะกะอะไรนะกะวานเหรอ ไม่เห็นเคยได้ยินเลย
ใช่กระวานไง เป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่ง เป็นที่ขึ้นชื่อของที่นี่ล่ะ บอกเลยทำอาหารอร่อยมาก
พูดไปก็ไม่เห็นภาพต้องลองมาดูเอง
เราจะขึ้นไปยังไงอ่ะ มันอยู่สูงมากเลยนะ ไม่ต้องเป็นห่วง เราพาขึ้นไปได้ ยายเราเคยพาขึ้นมาอยู่บ่อยๆ ไว้ใจพี่ได้เลยน้อง
เจ๋วเลยเพื่อน
งั้นจะรอทำไมไปกันเถอะเราอยากรู้เต็มที่แล้วว่ากระวานเด็ดจริงไหม
แล้วเพื่อนๆ ก็พาฉันเที่ยวต่อแบบไม่หยุดเลย เพื่อนๆที่นี่ดูแลฉันดีมากๆ กลับมาบ้านครั้งนี้เหมือนได้มาผจญภัยเลย สนุกสุดๆ
เหนื่อยจังเดินมาตั้งนานแล้วเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
อดทนหน่อยสิกระวานก็อยู่เรื่องอย่างนี้แหละ อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่คุ้มค่าแน่นอน ไปไปกันต่ออีกนิดเดียวจะถึงแล้ว
เพื่อนๆกำลังจะพาฉันตามหาของกินอะไรบางอย่างที่บอกว่าเด็ด ซึ่งฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย แต่ก็น่าสนใจดีนะ
นั่นไงกวาน
อุ้ยเต็มไปหมดเลย แต่ทำไมมันเหมือนต้นขาจังเลยอ่ะ
มันก็คล้ายๆกันแหละ แต่ต้นกระวานจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว ไม่เชื่อลองเอาไปดมสิ
หูหอมอ่ะ หอมแบบไม่เคยได้กลิ่นแบบนี้มาก่อนเลย
ใช่กระวานที่นี่กลิ่นหอมไม่เหมือนใคร ก็เพราะว่าดินน้ำอากาศมันดียังไงล่ะ กระวานเนี่ยใช้ทั้งต้นทั้งใบและทั้งเมล็ดเลยนะ เอาไปทำอาหารก็ได้ ทำเป็นยาสมุนไพรก็ได้
อ๋อ แล้วมันเอาไปทำอาหารอะไรได้บ้างล่ะ
เรื่องกินต้องถามเรา อย่างเช่นผัดเผ็ดไก่กระวาน น้ำพริกกระวาน และต้มไก่กระวาน และเมนูที่หนึ่งของเราก็คือ
กว่าจะจับได้ ว่าแต่ทำไมเราไม่ไปซื้อไก่ที่ตลาดล่ะ
เมนูแซ่บๆอย่างเงี้ยต้องไก่บ้านเท่านั้น
เออ ว่าแต่ใครจะทำให้เรากินล่ะ
แกรู้จักพี่น้อยก็ไปซะแล้ว พี่เนี่ยระดับมาสเตอร์เชฟกระทะหลุดเลยนะ วันนี้ขอนำเสนอเมนู ผัดเผ็ดไก่กระวาน วัตถุดิบเนื้อไก่มะเขือพวงมะกรูดพริกแกง และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหน่อกระวาน โอ้ หอมมาก นี่แหละผัดเผ็ดไก่กระวานที่ยายเคยสอนเราทำ ทุกคนลองชิมดู
หืมอร่อยจัง อร่อยแบบไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน ทำไมที่กรุงเทพไม่มีแบบนี้บ้าง
ก็เพราะว่ามันเป็นอาหารของบ้านเราไงล่ะ
นี่แหละของกินบ้านฉันที่เต็มไปด้วยเรื่องราว ที่เราอยากให้ทุกคนได้สัมผัสในจานของเธอ